ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายขยายผลจับกุมขบวนการลักลอบส่งเฮโรอีนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังกรุงเทพปลายทางที่เกาหลีใต้นะคะหลังจากที่พบว่ามีการลักลอบส่งเฮโรอีนสอดไส้ใส่กล่องผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดพร้อมกับจับกุมชายวัย เจ็ดสิบ ปีที่รับจ้างส่งพัสดุค่ะ เฮโรอีนน้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัมซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องครีมกันแดดจำนวน สองร้อยสิบสาม กล่องเป็นของกลางที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรท่าบ่อและภูธรจังหวัดหนองคายตรวจยึดได้จากนายสมพงษ์โลธิเสนอายุ เจ็ดสิบ ปีชาวตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อหลังขยายผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติที่ส่งยาเสพติดไปยังประเทศเกาหลีค่ะ โดยเพราะว่ามีต้นทางมาจากจังหวัดหนองคายส่งไปยังกรุงเทพมหานครจึงได้ให้ชุดสืบสวนนั้นตรวจสอบเส้นทางการขนส่งจนกระทั่งวันที่ สอง เมษายนเจ้าหน้าที่ทราบว่าเป็นการลักลอบส่งของผ่านบริษัทรับส่งสินค้าเอกชนรายหนึ่งในเขตอำเภอท่าบ่อจึงได้ประสานงานกันค่ะจนกระทั่งพบนายสมพงษ์นำกล่องพัสดุภายในบรรจุครีมกันแดดทั้ง สองร้อยสิบสาม กล่องมาส่งแจ้งความประสงค์นำส่งลูกค้าที่กรุงเทพเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดของกลางพร้อมกับควบคุมตัวนายสมพงษ์ไปสอบสวน โดยเจ้าตัวรับสารภาพว่ามีผู้ว่าจ้างซึ่งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านจ้างให้นำกล่องพัสดุไปส่งได้ค่าจ้างครั้งละ สี่พัน บาทตำรวจจึงแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการกระทำเพื่อการค้าแล้วก็เป็นการทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปก่อนที่จะคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรท่าบ่อ ส่วนมาตรการของตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายก็จะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราพื้นที่แล้วก็เร่งกวาดล้างจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในภาคอีสานตอนบนค่ะ
ให้พวกเราได้ได้รับทราบว่า